กลุ่มแก๊งเพื่อนผมจะมีอยู่ห้าคนที่สนิทกันอ่ะมันจะมีอยู่สี่คนไปแล้วที่มีปัญหา
เป็น อ่ะ
มันจะมีเพื่อนผมอีกคนนึงแต่เขาไม่ได้เป็น panic นะโรคจิตเภทนั่งเรียนอยู่ดีๆนะวิ่งไปเข้าห้องน้ำไปอ้วกแล้วก็นั่งร้องไห้ฟูมฟาย
อืม เฮ้ย มาก
แล้วบางทีเขาจะมีการแบบหูแว่วตาฝาดทันควันไปเลย
อัมพาตเหรอซึมเศร้า
รับมือกับโรคนี้ยังไงอะไรอย่างงี้ฉันกินยาตัวนี้นะเนี่ยกินตัวไหนบ้างเฮ้ยกินตัวเดียวกันเป๊ะเลยอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะช่อง juny JomKan โอเคค่ะนี่นะคะนานๆทีช่องเราจะเริ่มมีสาระกันบ้างนะคะเนื่องจากว่ามีน้องๆหนูๆเนี่ย inbox มาถามจูเยอะมากนะคะว่าพี่จูคะหนูสนใจอยากจะไปเรียนที่จีนอยากจะไปเรียนต่อมปลายที่จีนหรือว่ามหาลัยที่จีนถามจูเยอะมากแต่ว่า จูอะไม่สามารถให้คำตอบให้ทุกคนได้เพราะว่าจูคือไปเรียน
ไม่มีสาระ
แรงมากกับน้องคนเนี้ยก็ถูกอยู่นะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะเราก็เลยชวนตี๋มาด้วยนะคะเพื่อให้ตี๋มาตอบคำถามเหล่านี้ให้กับน้องๆนะคะเพราะว่าตี๋เองเนี่ยก็คือเรียนมปลายที่จีนแล้วก็เรียนมหาลัยที่จีนแถมเป็นมหาลัยที่โคตรดังโคตรจะเข้ายากที่จีนนะคะชื่อว่ามหาลัยชิงหวาถ้าน้องๆหนูๆคนไหนที่แบบพอจะแบบรู้จักที่จีนแบบมหาลัยที่จีนก็น่าจะรู้จักมหาลัยนี้เพราะอันนี้คือมหาลัยดังๆเลยถ้าเทียบกับที่ไทยก็คือแบบจุฬาธรรมศาสตร์
ประมาณนั้นประมาณนั้นเลยเทียบมหาลัยเนี้ยถ้าเกิดเทียบระดับโลกอ่ะผมรู้แค่คณะถ้าเกิดคณะที่ผมเรียนอยู่สถาปัตย์เนี่ยอันดับแปดของโลกในในปีที่ผมเรียนอยู่ตอนนั้น
แต่ยากกว่าเยอะ อันดับแปด ก็คือมหาลัยที่แบบต้นๆอันดับแปดของโลก
ใช่ต้นๆเลยใช่
โอ้โหฉันดูไร้สาระมากไปในทันที
ผมตอนนี้ก็ไม่เหลือสาระเลยเหมือนกันเจ๊
ไม่เพราะเธออยู่กับฉันบ่อย
ใช่
อ้าว
ติดมาจากเจ๊นี่แหละทำไงเดี๋ยวทุกคน
ไม่ กูไม่น่าแซวตัวเองเลยกูโดนเองเลยไง
เนาะ
ก็ประมาณนั้นนะคะจูก็เลยชวนแบบตี๋เนี่ยมาตอบคำถามให้กับน้องๆหนูๆนะคะว่าการไปเรียนมปลายที่จีนหรือว่าเรียนมหาลัยที่จีนอาจจะเจอกับอะไรบ้างก็เรามาพูดถึงตัวมหาลัยกันก่อนละกันนะคะมหาลัยชิงหวาคือเป็นมหาลัยยังไงก่อนเพราะอันนี้แค่รู้ว่ามันเป็นมหาลัยดังอันดับหนึ่งๆแบบต้นๆป่ะของจีนอืม
อืมใช่ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่รู้จักมหาลัยที่จีนอยู่แล้วอะจะรู้จักชิงหวาแล้วก็เป่ยต้ามหาลัยปักกิ่งกับมหาลัยชิงหวาสองมหาลัยนี้จะเป็นมหาลัยที่ดังไปในคนละแบบชิงหวาจะเด่นในเรื่องของสายวิทย์ส่วนเป่ยต้าจะเด่นในเรื่องของสายศิลป์ปะด้านของวิชาภาษาหรือแบบการพูดต่างๆนานาเรื่องการบัญชีพวกเนี้ย
ใช่ อ่า อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ บัญชีอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่แต่ชิงหวาจะเด่นในเรื่องของ
พวกวิทย์ต่าง
สายวิทย์แบบพวกวิศวะสถาปัตย์หรืออะไรเชิงเชิงเนี้ยอันนี้คือชิงหวา
ๆอ่าแล้วเราคือคณะสถาปัตย์โอ้โหเธอฉันอยู่กับคนเก่งโดยที่ฉันไม่รู้ตัวนะฉันพาน้องมาทำอะไรเนี่ยในคลิปฉันเนี่ยคลิปแรกที่เราเจอกันคือฉันแกล้งเธอ
สถาปัตย์ใช่ อืม ผมแกล้งเจ หรือเจแกล้งผมเราโดนแกล้งโดนเบนแกล้งเออใช่
ใช่ คือเราพาน้องมาทำอะไรที่ไร้สาระมากนะคะ อันนี้เท่าที่ได้ยินมานะแบบมหาลัยชิงหวาที่ตี๋เรียนอยู่คือมันเข้ายากมากๆคือมันเข้ายากแค่ไหนในกรณีของเด็กต่างชาติเลยเราไม่พูดถึงเด็กจีนเพราะรู้สึกว่าเด็กจีนได้แข่งขันกันสูงกันของมันเองอยู่แล้วอ่ะแล้วเด็กต่างชาติในปีของตี๋คือ
อืม อยู่แล้ว ในเพียงผมอะเท่าที่รู้มานะเด็กต่างชาติในปีผมอาจจะมีสอบเข้าประมาณสักสามหมื่นกว่าคนเขาก็รับประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยต้นๆประมาณนี้
ก็คือมีคนไปยื่นสมัครสอบเข้าสามหมื่นคนแต่ว่าเขารับเฉพาะสองร้อยคน
อืม ใช่สองร้อยกว่า
อันนี้มันกินแค่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเลยป่ะถึงป่ะ
ไม่แน่ใจอะอย่าพูดถึงเรื่องตัวเลขเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่อยากไม่อยากคำนวณแล้วช่วยตัดต่อไปช่วยคำนวณให้หน่อยนะคะสามหมื่นกับรับแค่สองร้อยนี่มันแค่แบบสัดส่วนเท่าไหร่เองอะแก
ไม่ไหวแล้วใช่ โอเคขอบคุณมากครับ
ยากมากนะแล้วเธอก็สอบติด
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญด้วยเหรอเกลียดคำพูดเนี้ยแบบคนเก่งมันจะชอบพูดว่าอุ๊ยเพราะว่าบังเอิญเพราะว่าแบบฟลุกอะมันฟลุกก็เลยติดอะไรเงี้ย
อืมโดยบังเอิญ จริงๆอ่ะคิดว่าตัวเองติดเพราะภาษาจีนดีมากกว่า
เอ้ามันก็ต้องภาษาจีนก็ต้องดีป่ะไม่งั้นก็เข้าไม่ได้
ก็ประมาณนั้นใช่
แล้วอันนี้ก็คือมาถึงจุดประเด็นหลักๆเลยว่าคือมีความกดดันไหมกับระบบการศึกษาของจีนเพราะว่าจูไปจีนแต่ว่าจูรู้สึกว่าตัวเองไม่กดดันเพราะว่าระบบที่จูเรียนเป็นระบบอินเตอร์และจูชินกับระบบอินเตอร์แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแบบมันไม่ซีเรียสเพราะว่าเวลาเริ่มเรียนเลิกเรียนมันก็ค่อนข้างที่จะชิลมากแต่อยากถามว่าที่จีนอ่ะ
อืม นั่นแหละ ชีวิตแบบคนรวยมันเป็นอย่างนี้ไง
ฉันคนรวย
ใช่ก็เลยไม่ต้องแบบกัดฟันรันทดเท่าไหร่
อุ้ย อันนี้แซะฉันนะคะก็ไม่ได้รวยมากเท่าไหร่หรอกไม่ได้เงินทองอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นไม่มีอะไรเลยค่ะคือว่าเราอยากรู้ว่าที่จีนเนี่ยมันมีระบบการศึกษาการเรียนการสอนที่มันกดดันไหม
โอ้ยอุ้ย มีก็ค่อนข้างต่างจากที่ไทยต้องเกริ่นตั้งแต่แบบมปลายเลยถ้าไปอยู่จีนอะต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับคือที่ไทยจะแบบแบ่งเรียนสองรอบเช้าพักเที่ยงแล้วก็บ่าย
อืม บ่ายใช่
แล้วก็เลิกเรียนที่จีนแบ่งสามรอบก็คือเช้าบ่ายแล้วก็กลางคืน
อืม กลางคืน
เวลาเรียนอะมันจะแบ่งช่วงเป็นช่วงเช้าตอนเจ็ดโมงครึ่งจะต้องมาถึงห้องเรียนไม่งั้นโดนเช็คสาย
อันนี้คือไม่มีเข้าแถวเนาะที่จีนไม่มีเข้าแถวเออไม่มีเข้าแถว
ไม่มีเข้าแถวที่จีนไม่มีเข้าแถว เข้าแถวมีของเด็กจีน
อ๋อคือคือถ้าเป็นคนจีนเลยนักเรียนจีนเลยคือจะมีเข้าแถว
อืม ใช่แต่ว่าในกรณีนี้ไม่ได้เข้าแถวทุกวันเขาจะ
อ๋อเข้าแถวทุกๆวันศุกร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ประมาณนั้นจะมีแบบมีการไปนั่งฟังอาจารย์ปราศัยอะไรก็ไม่รู้แบบพูดเรื่องซ้ำๆเดิมๆทุกวันไม่มี
อ๋อ แต่ที่ไทยทำทุกวัน
เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมขึ้นไปเจาตู่
อืมอืม เป่าตู่ก็คือการที่แบบเหมือนต้องไปเรียนเองป่ะแบบ self study ตอนเช้าจนถึงกี่โมงนะแปดโมงครึ่งอ๋อแปดโมง
ใช่ self study แปดโมงตรง ใช่แล้วทีนี้อาจารย์วิชาแรกก็จะเข้าตอนแปดโมงแล้วก็เรียนอย่างเงี้ยยิงยาวถึงตอนเที่ยงซึ่งพอถึงเที่ยงเสร็จปุ๊บเราก็กินข้าวพักผ่อนอะไรก็ว่าไปเวลาพักถึงบ่ายสองห้าสิบ
อ๋อ อ่ะ อันนี้ซึ่งก็ค่อนข้างยาวกว่าที่ไทยเนาะเพราะที่ไทยมันมีเวลาพักมากสุดก็ชั่วโมงหนึ่งแต่ที่จีนคือเหมือนแบบปล่อยให้ไปนอนกลางวัน
ใช่ อืม นอนกลางวันอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าตอนที่ไปปีแรกๆอะตอนอยู่มสี่
อ่า
รู้สึกเลยว่านอนกลางวันอะทำไมต้องนอน
เออใช่ไหมเด็กไทยอย่างเราไม่ค่อยนอนกลางวันเออ
ใช่ ใช่แต่พอแบบขึ้นม ห้าลองนอนบ้างรู้สึกเลยว่าตอนบ่ายที่ไปเรียนอะสมองมันไวขึ้น
มันจะแบบรับอะไรสารอะไรเข้ามาเออแล้วหลังจากนั้น
รับอะไรมันรับสารได้มาก็นั่นแหละบ่ายสองห้าสิบก็ไปเรียนแล้วแต่วันบางวันเรียนถึงสี่โมงครึ่งบางวันเรียนถึงถึงห้าโมงกว่าอะไรอย่างนี้จากนั้นก็พักแล้วให้ไปกินข้าวเย็นนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมเล่นกีฬาอะไรก็ว่าไปแล้วจากนั้นก็กลับมาเรียนอีกทีตอนทุ่มครึ่ง
ห้าโมง อืมอืม ก็คือยังต้องกลับมาอีก
ใช่
เด็กที่นู่นเขาไม่กลับบ้านไปหาพ่อแม่เลยเหรอ
โรงเรียนประจำด้วยแหละ
ก็เมื่อกี้ที่เล่าไปคือในช่วงมปลายเนาะคือมันกดดันในเรื่องของเวลาเริ่มเรียนและเลิกเรียนแล้วเข้ามหาลัยมันน่าจะชิลขึ้นป่ะเพราะมหาลัยก็เหมือนแบบสากลป่ะแบบมันไม่ต้องเข้าเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่งเลิกเรียนถึงสามทุ่มมันแล้วแต่ว่าแต่ละวันเรามีค่ะเออคลาสอะไรบ้างแล้วนี่คือแบบกดดันไหมตอนอยู่มหาลัย
อืม จริง คลาสอะไร ใช่ กดดันแต่คนละแบบจริงอย่างที่เจ๊ว่าเมื่อกี้คือเวลาเข้าคลาสอะมันค่อนข้างอิสระในตามที่ว่าเราเลือกวิชาอะไรไปแล้วมีคลาสอะไรก็เรียนในวันนั้นใช่ไหมแต่อย่างคณะของผมอะสมมติวิชาเลือกอะเลือกกันประมาณเทอมหนึ่งอะเลือกสามสิบเอ็ดหน่วยกิตประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม เพราะในหน่วยกิตนี่คือเยอะป่ะเพราะฉันลืมไปละ
ถ้าเกิดเป็นเด็กที่ไทยอย่างคนที่ผมรู้จักก็แบบมีสิบแปด สิบเก้าหน่วยกิตยี่สิบกว่าหน่วยกิต
ของเธอคือสองเท่าของเด็กไทย
ของผมก็คือแบบสามสิบเอ็ดหน่วยกิตอะไรเงี้ยมันก็เลยกดดันสัปดาห์นึงผมต้องเรียนแบบตั้งแต่แบบจันทร์ถึงเสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบชาเลี้ยงแบบมีเช้าเลี้ยงไล่เรามาจนถึงกลางคืนเลิกอีกทีสี่ทุ่มกว่าอะไรเงี้ย
ตายห่าเริ่ม
แต่มันก็จะมีบางวันที่ฟรีเลยก็มีใช่
ฟรีทั้งวันเลยโอ้แรงมากนะ แล้วแบบมีมีกดดันมาจากที่อื่นอีกไหม
มีเรื่องของการแข่งขันรวมถึงเรื่องของการตัดเกรดเพราะว่าถ้าเกิดแบบบางมหาลัยที่จีนนะแบบคนต่างชาติไปเรียนอะเหมือนเด็กๆนานาชาติเขาก็จะมีการตัดเกรดกันเองแต่ของชิงหวาคือ
อ่ะ อืม อ่าเขาจะแยกจากคนจีน
ใช่แต่ของชิงหวาคือตัดเกรดรวมกับคนจีนด้วยกันเอง
เขาเอามาตรฐานคนจีนมาใส่ที่เราก็แสดงว่าเราต้องภาษาจีนเก่งมาก
ใช่ใช่ ภาษาจีนเก่งไม่เท่าไหร่วิชาการต้องเก่งด้วย
ๆต้องเก่งเหมือนไอหัวกะทิคนจีนด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เหมือนเหมือนเขาประมาณนั้นแล้วคือด้วยความที่เราเรียนชิงหวาเด็กจีนเป็นหัวกะทิเราอยู่ในนั้นเราตัดเกรดกับเขาเราก็ต้องเป็นพยายามเป็นหัวกะทิกับเขาให้ได้ผมก็แบบไม่น่าจะเป็นกะทิแล้วทุกวันนี้รู้สึกเหมือนว่าน่าจะเป็นกากมะพร้าว
เอ้ย โอ้ยแรงมาก อ่ะแล้วด้วยความกดดันจากหลายๆอย่างพวกเนี้ยมันเลยทำให้ตี๋เป็น panic ในตอนนี้ป่ะแบบเป็นโรค panic เลย
ก็เป็นสาเหตุหลักนะเพราะว่ามันกดดันมากจริงจริงๆตอนอยู่ที่จีนผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะระบายอะไรอยู่แล้วอะประมาณนั้น
โอ้โห อ่าเป็นคนที่รับอะไรมาคือเราเก็บไว้ก่อนไม่ได้รับ
ก็เก็บไว้ก่อน ใช่แล้วทีนี้พอมาอยู่ไทยแบบเหมือนตอนช่วงนั้นช่วงโควิดก็เลยกลับมาอยู่ไทยแล้วก็เรียนออนไลน์แล้วพอเรียนออนไลน์เราไม่มีสังคมรอบข้างอย่างนั้นเราก็ต้องมานั่งเรียนนั่งกดดันตัวเองแล้วก็แบบเรียนสถาปัตย์มันต้องมีการ survey พื้นที่อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำได้มากสุดคือ
ช่วงโควิด อ่า อืม อ่า
video call กับเพื่อน
อ๋อมันยากไหม
หรือเพื่อนก็ถ่ายคลิปหรือถ่ายสถานที่มาให้ดูมันยากกับการเรียนของเราการทำงานเราก็เลยแบบยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่แล้วพอมาจุดหนึ่งมันก็ตูม
อืมอืม อืมอืม อ่า แล้ว เอาแล้วเพื่อนๆของเราคือเขารับมือยังไงทุกคนคือรับมือได้ดีเหรอหรือว่าเขาก็มีแบบไม่ดีมาก
จนไม่รู้จะอธิบายยังไง
เจ๊คิดว่าไงอะ
ก็น่าจะย่ำแย่กันอยู่นะ
ที่ดีก็มีที่ไม่ได้ก็มี
อ่าอ่าอ่า ก็คือที่เขารับมือไม่ได้เลยแล้วเขาเป็น
หมายถึง อย่างกลุ่มแก๊งเพื่อนผมจะมีอยู่ห้าคนที่สนิทกันอะ
อ่าห้าคน
มันจะมีอยู่สี่คนไปแล้วที่มีปัญหา
ก็คือแก๊งเราอยู่ห้าคนแล้วมีอยู่สี่คนแล้วที่เป็นโรคแบบทางด้านจิตคือกดดันตัวเองมากเกินไปจนแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ยกตัวอย่างให้ได้ไหมว่ามีใครเป็นอะไรเปล่า
ใช่ ใช่ อืม อย่างช่วงปีสองก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็น depression หนึ่งที่ไม่รู้เป็นอีท่าไหนเหมือนกันอยู่ดีๆก็เหมือนแบบทานคว้านไปเลย
อ่าๆ เป็น depression อัมพาตเหรอ
ชั่วคราวนอนเครียดอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็แบบเหมือนตัวแบบตัวขยับไม่ได้อะคือมีสติแต่ขยับไม่ได้แล้ว
วึบ
มันจะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่คนนี้คือพีคมากๆเลยนะเพราะเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นเด็กต่างชาติที่เรียนติด top ของคนจีน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเก่งมากๆแล้วก็ผมก็เพิ่งจะได้มารู้ว่าเขามีโรคแต่เขาไม่ได้เป็น
อืมอืม
panic นะ
อ่าเขาเขาเป็น
โรคจิตเภทก็เป็นโรคที่คนอาจจะสับสนว่ามันเหมือนเหมือนกับไบโพล่าป่ะสองบุคลิกแต่ไม่ใช่คนละอย่าง
อ่าอ่า อ่าแล้วแล้วนี่คือเขามีอาการยังไง
ก็เหมือนแบบเหมือนเรียนอยู่ดีๆบางทีแบบบางทีก็แบบ alert บางทีจู่ๆก็ซึมไปเลย
อันเลย อ๋อคือเขาจะค่อนข้างได้แบบเดี๋ยวเป็นแบบนี้สุดโต่งกันไปคนละขั้วกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แล้วจากนั้นก็แบบเหมือนบางทีนั่งนั่งเรียนอยู่ดีๆนะวิ่งไปเข้าห้องน้ำไปอ้วกแล้วก็นั่งร้องไห้ฟูมฟาย
อืมอืม เฮ้ยทรมานมาก
แล้วบางทีเขาจะมีการแบบหูแว่วตาฝาด
คือไอ้ทั้งหมดนี้คือได้รับมาจากความกดดันตอนระหว่างเรียนทั้งนั้นอ่ะ
ใช่แล้วก็จะมีเพื่อนในแก๊งที่แบบเป็น depression แล้วก็มีที่เป็น
อ๋อ
panic ด้วยกันด้วย
ก็คือเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็น panic แล้วคือพวกเธอก็เกาะกลุ่มกันห้าคนสี่คนไปละ
ก็จะมีช่วงที่แบบแบบ video call คุยกันเองกับแก๊งเพื่อนๆเราก็นั่งแชร์กันว่าเอ้ยเนี่ยรับมือกับโรคนี้ยังไงอะไรอย่างนี้
อ่าๆว่าว่าซึมเศร้า ไปซึมเศร้ามึงเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เป็นมีการมีมีการอวดยานะเนี่ยฉันกินยาตัวนี้นะเนี่ยกินตัวไหนบ้างเฮ้ยกินตัวเดียวกันเป๊ะเลยอะไรเงี้ยมันก็มีนะ
นี่คือบทสนทนาของเด็กที่เรียนอยู่มหาลัยชิงหวานะคะคือคุยกันว่าแบบยานี้เหมือนกันอะไรเงี้ยหมอไหนใจมา
อืม
ว่าแล้วทำไมตี๋ถึงเลือกมหาลัยเนี้ยแบบไม่มีสำรองที่อื่นเลยเหรอ
เอาจริงๆนะเจ๊
อืม
ไม่เคยมีความคิดนี้ในหัวเลยว่าจะไปเรียนชิงหวาไม่เคยมีเลยแล้วเหมือนตอนนั้นอ่ะผมไม่มีความคิดนี้อยู่แล้วผมไม่ได้สนใจแต่เหมือนแบบเพื่อนเห็นแล้วแบบเพื่อนผมคนนึงเขาก็เลยชวนผมไปสอบด้วยเอ้ยไปด้วยกันดีอะไรอย่างงี้ก็เลยไปก็บินไปปักกิ่งด้วยกันเลย
อ่าไปสอบ อุ้ยไม่ไปมาถึงปักกิ่งเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ไปสัมภาษณ์จากนั้นก็สุดท้ายผลออกมาก็คือผมติดไอ้คนที่ชวนไม่ติด
อ่าอ่า คือเพื่อนที่ชวนไปไม่ติดแต่เธอติดแล้วเพื่อนที่ไม่ติดตอนนี้คือ
ไม่ติดเออ ก็ไปเรียนมอื่นแต่ว่าทุกวันนี้ที่คุยกันอ่ะคือเขาแบบมาเจอผมในสภาพตอนก่อนหน้านี้อ่ะมันก็ดีแล้วแหละก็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 ดีแล้วแหละที่กูแบบไม่ไปเรียน
อ่า อ่าอ่า ไม่ไปเรียนมอนั้น
มนั้นอ่ะใช่ก็ก็ดีแล้วมันก็
เราเราต้องเตรียมอะไรเราต้องยืดอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันดังอะเข้ามาสอบตั้งสามหมื่นคนเขารับแค่สองร้อย
จริงๆนะเจ๊ไม่ได้สอบเป็นการยื่น
อืม
จี พี เอ ของเราตอนมปลายอ่ะ
ซึ่งมันต้องเป็นแบบ จี พี เอ ของที่จีนเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมก็มีเพื่อนคนไทยที่แต่ผมไม่รู้คนไทยเขายื่นทางไหนไง
อ๋ออ๋อเขามีเกรดขั้นต่ำไหมว่าต้องสามจุดเท่าไหร่ขึ้นไปประมาณประมาณเอาเหรอ
อุ้ย จำไม่ได้เรา สามจุดปลายๆจะจำไม่ได้เท่าไหร่
ก็คือสามจุดแปดสามจุดเก้าอะไรอย่างงี้
น่าจะประมาณนั้นจำไม่ได้แล้วก็จะมีพวกแบบพวกกิตติบัตรต่างๆที่เราได้ระหว่างการเรียนมปลายก็จดหมายแนะนำของอาจารย์ในโรงเรียนของเราอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋ออาจารย์เขาต้องเขียนไปด้วยว่าแบบเด็กคนนี้เป็นยังไงอะไร
เขาจะเขียนหนังสือแนะนำให้ใช่ อ๋อที่ขาดไม่ได้ เอช เอส เค
ตัววัดเกณฑ์ภาษาจีนของเราใช่ไหม
อืม มหาลัยให้เกณฑ์ขั้นต่ำไว้ที่ เอช เอส เค ห้า ในปีของผมนะต้องบอกก่อนแต่ว่าพอไปเรียนจริงๆแล้วอะรู้สึกว่าอย่างผมตอนผมไปผมก็
เกณฑ์ตรงไหน
เอช เอส เค หก อยู่แล้วไง
เออเออเออ
ก็จะมีเพื่อนที่แบบ เอช เอส เค ห้า มาหนักเลยนะ
น่ะคือเขาตามไม่ทันปะแบบ
เพราะภาษาจีนอะศัพท์มันจะเฉพาะยาก
เออ เออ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 
มากๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยเราต้องไปนั่งจำกระดาษหน้าเอาถ้าเกิดไม่รู้มาก่อนแล้วก็อย่างหนึ่งคืออาจารย์ที่จีนเขาไม่ได้พูดสำเนียงภาคกลางตลอดเวลา
เออเออเออ อ่าเขาจะมีติดสำเนียงของเขาอีก
ใช่อีกอันนึงที่เป็นของปีรุ่นน้องเขาเหมือนเพิ่มอีกเงื่อนไขนึงคือต้องมี ไอ เอลท์ ด้วย
อ๋อคืออังกฤษต้องได้ด้วย
ใช่
แล้วการที่เราไปอยู่มหาลัยดังแบบอย่างชิงหวาเงี้ยมันได้ข้อได้เปรียบอะไรไหมเราจะได้เงินเดือนที่สูงกว่าเพื่อนๆหรอเราหางานได้ง่ายขึ้นหรอหรือยังไง
บริษัทใหญ่ๆจะเข้าง่ายขึ้นแบบอยู่ช่วงฝึกงานอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาทาบทามแล้ว
อืม ก็คือมีคนมาจองตัวเอาไว้แล้ว
ใช่แต่ต้องเก่งจริงๆหรือแบบเห็นว่าเราเป็นเด็กชิงหวาเขาก็จะแบบชวนให้มาทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
อืม พอแค่คำว่าชิงหวามาทุกคนก็แบบว้าวแล้วมันก็คือเหมือนเป็นข้อได้เปรียบในตรงนี้ถ้าสมมติเราจบไปจากมหาลัยชิงหวาเราฐานเงินเดือนคือมันจะสูงกว่าคนอื่นไหม
อืม ไม่แน่ใจอย่างของกรณีของผมที่ตอนนั้นเคยแบบสัมภาษณ์งานอันนึงก็เสนอเงินเดือนประมาณหมื่นสองถึงหมื่นเจ็ดพันหยวนประมาณเนี้ย
อืม อ่ะ ก็ประมาณเกือบแสนเลยนะทุกคนก็คือเงินเดือนสตาร์ทมาเพิ่งจบแรกๆคือเกือบแสน
ใช่ ใช่ แล้วแต่บริษัทแต่บางทีก็แบบแปดเก้าพันอะไรอย่างนี้ก็มีก็สี่ห้าหมื่น
แล้วแต่บริษัท อันนี้คือแบบแต่ถ้าสมมติถ้าจบแบบมหาลัยทั่วไปอะไรเงี้ยคิดว่าฐานเงินเดือนแล้วถ้าคิดว่าแบบโดยเฉลี่ยโดยรวมแหละ
แล้วแต่เมือง ทำสี่พันสี่ห้าพัน
ก็เท่าๆกับที่ไทยเนาะสามสี่พันสี่ห้าพันก็สตาร์ทที่ประมาณหมื่นห้าสองหมื่นบาท
อืม ใช่แต่ปักกิ่งไม่น่าจะใช่ปักกิ่งน่าจะต้องหกหกเจ็ดพันหกเจ็ดพัน
อะไรเงี้ย แต่ถ้าปักกิ่งต้องหกพันก็คือประมาณสามหมื่นบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยบอกมันให้ได้
อืม ปอลอ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะไม่สามารถเป็นเป็นเกณฑ์วัดได้ทุกอย่างไอ้พวกเรื่องเงินนี่คือแบบวัดไม่ได้
ก็คือเอาเป็น อ่าอ่า อันนี้พูดไปทั้งหมดโดยรวมแล้วแล้วก็ยังมีอีกอย่างที่ น้องๆที่ทักมาเขาสนใจมากๆคือเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืม
อะอย่างไปเรียนมหาลัยดังเนี่ยคืออยากรู้เหมือนกันว่าเขาคิดแพงไหมอืม
ผมยอมรับเลยว่าถูกกว่าอินเตอร์ที่ไทยอีกนะก็คือค่าเทอมแบบตกปีละสามหมื่นหยวนแสนห้าต่อปีก็ตกเทอมละเจ็ดหมื่นห้าเทียบกับที่ไทยก็ปกติมันก็แบบมหาลัยเอกชนประมาณนี้ป่ะ
ค่ะประมาณ ประมาณแสนห้า ก็ใช่ใช่ใช่ก็ราคาประมาณมหาลัยเอกชนของไทยอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่จะเป็นหนักตรงที่ค่าครองชีพมากกว่าเพราะปักกิ่งมันเป็นเมืองที่
อ่า ค่าครองชีพค่อนข้างสูง
สูงใช่อย่างปีแรกที่ไปอ่ะแย่งหอไหนไม่ทันต้องไปอยู่หอนอกไม่ใช่หอนอกก็คือไปเช่าเช่าคอนโดอยู่อะไรเงี้ย
อืม นอกอืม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 
ก็แบบเดือนละหมื่นห้าร้อยหยวนประมาณแบบห้าหมื่นกว่าบาท
หมื่นห้าร้อยหยวน ห้าหมื่นกว่าบาท
แล้วก็แบบหารกับเพื่อนสามคนอะไรเงี้ยก็คนหนึงก็ประมาณหมื่นปลายๆประมาณเนี้ย
ห้องคนละ ถ้าอยู่ที่ไทยก็เหมือนก็คือเราอยู่คอนโดตัวเองได้แบบชิลๆแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คอนโดสบายด้วยนะคอนโดหมื่นกว่าบาทแบบ
คอนโดสบายแต่ว่าค่าที่เขาน่าจะแพงเพราะปักกิ่งไงเขาแบบสามคน
อืม พอไปอยู่หอในก็จะกลายเป็นสองพันสี่
อุ้ยหอในถูกมากก็หมื่นกว่า
แต่ก็ห้องเล็กๆรูหนูเลยค่ากินถ้าเกิดกินแบบในมหาลัยจะถูกมหาลัยก็คือเหมือนรัฐเขา
ของชิม
offer ให้ก็จะมีการช่วยเรากินถูกๆเลยนะแบบหกหยวนก็กินได้
อ่าเขาจะช่วย หกหยวนก็ประมาณสามสิบบาทเฮ้ยถูกกว่าที่ไทยนะถูกกว่าที่ไทยนิดนึง
แต่ถ้าเกิดไปกินข้างนอกแบบจานเดียวก็สี่สิบแปดห้าสิบหกสิบ
กินข้างนอกก็คือเหมือนกินในห้างที่ไทยเลยเนาะแบบราคาสองสามร้อย
ใช่หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าแบบกินมื้อใหญ่
มื้อใหญ่กับเพื่อนออนนานๆทีหลายร้อยหยวนหลายร้อยหยวนนี่เท่าไหร่วะก็แบบสองพัน
หลายร้อยเลย อืม หลายพันอะเป็นหลักสองพันสามพันอะ
ซึ่งอันนี้มันก็คือแล้วแต่แต่ละเมืองด้วยเพราะว่าที่ปักกิ่งค่าครองชีพเขาจะค่อนข้างแพง
ใช่ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้พวกเนี้ยมันสูง
อ๋อละค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้มีช่วงแบบมาพูดคุยกับตี๋นะคะเพราะก่อนหน้านี้คือเราเจอกันทีไรเรามีแต่เรื่องไร้สาระกันนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วเราคุยอะไรที่มันมีสาระกันมากๆนะคะก็หวังว่าแบบประสบการณ์ของตี๋เองคำแนะนำอะไรที่ได้มาจากรุ่นพี่ของเรานะคะรุ่นพี่ตี๋ของเราก็สามารถเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหลายๆคนได้ในเรื่องของการไปเรียนต่อที่จีนนะคะมีอะไรจะฝากพูดส่งท้ายให้กับผู้ติดตามไหม
ใช่ อืม ก็ถ้าเกิดสมมติว่าจะไปเรียนที่จีนจริงๆก็นั่นแหละครับที่ดีๆเตรียมทั้งเรื่องของความกดดันเรื่องเงินเรื่องต่างๆนานาแบบไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากไปอยากไป
จะได้ดีๆอ่า
passion มากแต่พอไปถึงจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นนะคะผมหรือว่าไปติดตามตี๋ได้นะคะจะเปิดวาร์ปให้ โอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย